รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมอยากเป็นคนไทยคนแรกที่วิ่ง 400 แล้วได้ไปโอลิมปิกสักครั้งในชีวิตเลย
ค่ะ THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานในวันนี้นะคะหญิงมีนัดกับนักกีฬาหนุ่มสุดหล่อนะคะหาตัวจับยากมากๆเพราะว่าน้องเป็นนักวิ่งลมกรดเจ้าของสถิติ 400 เมตรประเทศไทยค่ะอย่ารอช้าไปเจอกับน้องเลยค่ะ เจอตัวแล้วนะคะนี่ค่ะน้องเบสค่ะสวัสดีค่ะ ในแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ครับสวัสดีครับผมนายสรวุฒิ นวลศรีนะครับอายุ 18 ปีครับชื่อเล่นชื่อเบสครับเรียนอยู่โรงเรียนมหาวชิรวุฒิจังหวัดสงขลาครับ
คราวนี้ย้อนกลับไปแอบได้ยินมาว่าน้องเบสตอนเด็กๆนี่เป็นเด็กแสบ เล่าสิคะเป็นยังไงคะ
ด้วยความเป็นเด็กก็คือเขาถามว่าใครอยากเป็นนักวิ่งบ้างผมก็อยากลองก็ยกมือครับก็เลยยกมือมาแค่นี้ผมซ้อมได้2 วันผมหนีออก แต่ว่า
<laughs> ทั้งที่เราสมัครเอง
ใช่
มันเหนื่อยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าครูเขาเห็นผมในด้านกล้ามเนื้อแล้วก็ด้านความสูงดีเขาก็เลยแบบไปตามมาซ้อมตลอดตลอดตลอด
ตอนนั้นครั้งแรกที่เราสมัครนั่นคือตอนอยู่ป.อะไรคะ
ป.4 ครับเหมือนว่าคนที่ซ้อมแรกๆก็จะรู้อยู่แล้วว่า กล้ามเนื้อจะอ่อนแอจะล้าจะเมื่อยตัวหมดเลยครับแล้วพอจากนั้นผมก็เลยขี้เกียจไม่ไปครับ
อ๋อ โดดเลยและสุดท้ายครูไปตาม
พอครูไปตามปุ๊บพอนั้นก็เริ่มไม่ชอบแล้วไม่ชอบวิ่งก็ อึดอัดก็เลยเข้าทางด้านหนีเรียน ไปอยู่เซ็นทรัลก็คือแบบบางครั้งไปก็แบบไม่มีตังค์นะไปขอตังค์คนอื่นบอกว่าพี่ครับขอตังค์10 บาท5 บาทใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอ
เอาไปกินข้าวเลยครับ
เราก็สะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ครับพอได้ปุ๊บนะครับผมก็จะเอาไปหยอดตู้เล่นเกม
นั่นไงนั่นไงเด็กมันร้ายนะคะบางทีทำหน้าตาน่าสงสารหิวข้าวแต่อ๋อได้มาเยอะส่วนหนึ่งกินข้าวมาใช่อีกส่วนหนึ่งเล่นเกมซึ่งเป็นอย่างนี้จนถึงกี่ขวบคะ
ก็ตั้งแต่ป.5 จนถึงป.6 เลยนะ
แต่เห็นว่ามีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะเลิกเกเรและฉันอยากจะเป็นเด็กดีและ
ก็ผมได้มาอยู่กับอาจารย์สยามผมคือเขาไปเจอผมวิ่งกีฬาอบทที่ ชุมพรครับเป็นคัดตัวภาคใต้ครับผมได้แชมป์200 เมตร
อือหือ
แล้วทีนี้ผมไม่ได้ซ้อมเลยเพราะผมอ้วนตกมากครับเขาก็เห็นแววในตรงนั้นแล้ว
อ่า อืม
ก็เลยได้มาแล้วทีนี้ผมก็ได้ไปเป็นแชมป์รอบประเทศอีก
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็เลยไปขออาจารย์อุ๊ดนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์นี้ อาจารย์อุ๊ดก็ คือเขาก็ไม่ให้ด้วยความผมเกเรนะครับก็คือเขาบอกว่า
อืม
จะเลี้ยงไหวหรอ
อ๋อ
เกเรนะ มันอย่างงั้นอย่างงี้นะอะไรแบบเนี้ยอาจารย์ก็ ยังแบบอ่ะแกงกเปล่านะเหมือนว่า ห่วงเด็กไหมอ่ะอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็ถามว่าก็ถามไปทางด้านเด็กกับผมก็ตอนผมดื้อ อาจารย์ก็ฟ้องมาเลยอาจารย์อุ้นครับเขาฟ้องว่าผม ขี้หนีเรียนขี้ลักขโมยขี้นู่นขี้นี่ขี้นั่นครับ
<laughs> คือทุกอย่าง list มาเลย
ใช่ครับ
บอกอาจารย์สยามเลย
ใช่ครับ
รับได้ไหม
ใช่ครับแล้วอาจารย์ก็บอก โหวิวเอามาเถอะเนี่ยผมเอามาอยู่ในบ้านนี้ยังไงมันก็ต้องฟังเข้าใจอยู่แล้ว
อือหือ
แล้วแกก็เลย พอเข้ามาแกก็ลองใจผมหลายๆอย่างก็
อืม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
โอ้ หลังจากนั้นพออาจารย์สยามเนี่ยตกลงรับเราเข้ามาก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย
ใช่ครับก็เลยอยากจะพัฒนาให้ทุกคนรู้ว่า ถึงเด็กคนนี้ถึงจะเกเรมากแค่ไหนก็ทำได้แน่นอนหรือว่า ถึงอาจจะไม่เก่งแต่ก็ยังพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองด้อยแล้วก็เพิ่มมูลค่าตัวเองให้มากขึ้น
ถามถึงเรื่องของการแบ่งเวลาดีกว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นนักเรียนด้วยแล้วเราต้องซ้อมวิ่งด้วยเราแบ่งเวลายังไงคะ
ในช่วงเช้าผมก็จะไม่ได้ซ้อมครับก็คือจะเป็นการที่คือทางบ้านผมจะมีการเลี้ยงนกก็คือการดูแลนกผมทำเสร็จก็ไปโรงเรียนครับก็เรียนจนถึง3
อือหือ
โมงถึง 4 โมงครับก็ พอหลังจากเลิกเรียนก็จะไปฝึกซ้อมกันจนถึง6 โมงครับ
อืมซ้อมสัปดาห์ละกี่วันคะ
ถ้าอยู่กับอาจารย์ครับก็ผมจะซ้อมสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ5 วันแต่บางวันก็จะประมาณ4 วันก็จะมีวันที่ซ้อมหลักๆก็จะเป็นวันจันทร์วันอังคาร
ค่ะ
วันพุธก็จะเป็นวันพักแล้วนะครับ
อือหือ
ถ้าไม่พักก็จะเป็นการวิ่ง relax คือการเบา
อ่า
weight
easy
แชบ easy แล้วก็วันพฤหัสจะแรงหน่อยวันศุกร์ก็จะแรงหน่อยแล้วก็
ค่ะ
บางครั้งวันเสาร์อาทิตย์ถ้าสมมติวันไหนเราอยู่ในช่วงแบบที่จะแข่งประมาณอีก2 เดือน 3 เดือนก็จะมีการวิ่งทางไกลเอาแรงคือ
อืมเพิ่ม endurance
ใช่ครับประมาณนั้น endurance แล้วก็ความอดทน speed ครับ
ค่ะโอ้โหหนักเหลือเกินนะคะแค่ฟังแล้วก็วันจันทร์ก็หนักอังคารก็หนักพุธเนี่ยนอกจากจะ easy แล้วยังต้องมา weight อีกนะคะแต่ก็นี่แหละค่ะหนทางของนักกีฬาทีมชาติไม่ได้มาง่ายๆนะคะเอางี้เรายืนคุยกันมาสักระยะแล้วนะคะแดดก็ร้อนๆค่ะเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยสบายๆดีกว่านะคะเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงเส้นทางกีฬาของน้องเบสเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ เรากลับมาอยู่กับน้องเบสท์ ศราวุฒินวลศรีกันต่อเลยนะคะ นักวิ่งทีมชาติไทย เราก็รู้ประวัติคร่าวๆไปแล้ว คราวนี้เนี่ยมาต่อกัน หลังจากที่เราได้ย้ายมาอยู่กับอาจารย์สยามอย่างเต็มตัว เราต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าตอนแรกๆก็ยังไม่ถนัดกับการปรับตัวที่บ้านที่ชุมพรครับก็คือ
อือหือ
เราได้เจอรุ่นพี่ที่เขาโตกว่าแล้วก็ได้มาเป็นนักกีฬาที่อยู่ในแคมป์ครั้งแรกในชีวิตเลยก็คือยังไม่ถนัดในด้านนั้นทีคือก็ต้องปรับในด้านทัศนคติแล้วก็
ค่ะ อือหือ
ปรับตัวเข้าหารุ่นพี่แล้วก็ปรับตัวในการซ้อมหลายๆอย่างครับ
ด้วยความที่เราเกเรมาก่อนอะไรเงี้ยพอเราต้องมาอยู่ในกฎระเบียบอะไรพวกเนี้ย
มันก็รู้สึกอึดอัดนะครับก็คือตอนเราไม่ได้เป็นนักกีฬาคือแบบเราจะออกไปไหนก็ได้ไปนู่นไปนี่ตอนเป็นเด็กเราไปทุกที่ครับที่อยากไปก็พอเข้ามาเป็นนักกีฬาก็รู้สึกอึดอัดบ้างในบางส่วนที่แบบพอออกไปไหนก็ออกไปไม่ค่อยได้พอไปนู่นก็ไม่ใช่ทางของเราพอไปนั่นก็ไม่ใช่บ้านเราอีกก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยครับ
อือหือ ค่ะ อือหือ อืม อ๋อ อืมก็ต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะปรับตัวเนาะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราปรับตัวได้แล้วอยู่กับอาจารย์สยามมาสักพักแล้วเขาส่งเราไปแข่งจำได้ไหมกีฬาอะไรครั้งแรก
จะเป็นกีฬาทุ่งสงนะครับเป็นกีฬาโอเพ่นแล้วก็เขาส่งผมไปแข่งแรกก็คือรายการแรกเลยครับที่ผมได้แข่ง 400 เมตรด้วย
อือหือ
คือผมไม่เคยแข่ง 400 เมตรแล้วไปแข่งอะไรก็คือผมทำผลงานได้ดีมากคือได้1เหรียญเงิน 400 เมตรครับจากที่รายการนั้น
โอ้โหแข่งครั้งแรกปุ๊บมาเลยเอาเหรียญเงินมาฝากอาจารย์เลย
ใช่ครับ อาจารย์เขาได้บอกกับผมไว้ว่า ถ้าเองได้เหรียญอ่ะอาจารย์จะซื้อรองเท้าให้นะแล้วผมก็เลยตั้งใจอยากได้รองเท้าใหม่ผมก็เริ่มดีใจ
โอ้โห อา อือหือ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราได้รองเท้าแล้วเราก็คงหาตังค์ได้
อืม
เราก็เลย อยากสู้ครับ
แหมมันก็เลยประสบความสำเร็จในครั้งแรกที่ลงแข่งเลยได้รองเท้ามาแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปแข่งตามรายการต่างๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมีรายการไหนที่เราได้เงินไหม
มีรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ
อือหือ
อาจารย์เขาได้พูดกับผมว่าเองตั้งใจซ้อม
อ่า
ถ้าเองแข่งแล้วได้เหรียญทองอ่ะ อาจารย์จะให้ เองอาทิตย์ละพันไปใช้แต่เองต้องตั้งใจนะเองต้องสู้นะผมก็เลยแบบตั้งใจมากตอนนั้นตอนเด็กอาจารย์ก็บอกว่าเองเชื่อใจในตัวอาจารย์ไหมผมก็ด้วยความเป็นเด็กไม่เชื่อ
อา อา
ขี้โม้เปล่า
เออ
เหรียญทองเยาวชนโอ้โหยากนะ
อ๋อ
แล้วผมว่า ลองไปอยู่ก็ไปวิ่ง โหผมไม่รู้วิ่งไงครับ อยู่ๆก็เข้าเหรียญที่2
อา
แต่ว่าไม่ได้ที่1แต่ว่าอาจารย์เขาก็ยังให้เงิน
ค่ะ
รายอาทิตย์เพื่อให้ผมได้ดูแลชีวิตตัวเองคือแบบ
อื ม
ผมก็รู้สึกดีใจมากครับ
คราวนี้ก็คือหลังจากที่แบบว่าเอ้ยโม้เปล่าคราวนี้เชื่อแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มเชื่อแล้วครับ เพราะว่าถ้าโค้ชเก่งเราไม่เก่งก็ มันก็ไม่ใช่ครับก็คือต่างคนต่างแบบรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ก็เลยรู้สึกว่าเก่งกันทั้งคู่เลยครับ
อา อือฮึ นี่เรียกว่าเข้าขากันได้เป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่เราเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วเรามีเป้าหมายต่อไปไหมคะ
ณตอนนี้ก็คือผมอยากได้1เหรียญทองซีเกมเพื่อการันตีบรรจุข้าราชการให้อาชีพที่มั่นคงนะ ผมอยากได้มากคือในบ้านผมไม่เคยมีใครเป็นข้าราชการที่เต็มตัวแล้วคือส่วนมากเขาจะเป็น
อืม
คนรับจ้างคนทำความสะอาดอะไรแบบนี้
ค่ะ อ๋อ
ผมอยากทำให้ย่าภูมิใจถึงผมเด็กคนนี้ที่เคยเกเรมาก่อนก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวผมบ้าง
อืมโอ้โฮฟังแล้วแบบว่าเนาะเหมือนแบบเป้าหมายของแต่ละคนน่ะมันไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จเพื่อเหรียญทองเพื่อความภาคภูมิใจอย่างเดียวบางคนมันมีอะไรที่มัน beyond ไปมากกว่านั้นอีกอะเนาะ
ใช่ครับ
และจุดเปลี่ยนในเส้นทางกีฬาคืออย่างที่ พี่ สัมภาษณ์นักกีฬามาหลายคนเจอกับตัวเองอะสิ่งที่มันรบกวนเรามากที่สุดก็คืออาการบาดเจ็บใช่ไหม
ใช่ครับผมก็มีอาการบาดเจ็บมาทั้งหมดนะครับ3ครั้ง ครั้งแรกก็จะเป็นที่ข้อเท้านะครับก็ผมก็รู้สึกท้อแต่มันไม่ได้ท้อมากคือเราเป็นด้วยความเป็นเด็กก็คือมันทำไงก็ได้คือแบบให้เราหายเหมือนว่าตอนเป็นเด็กมันก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากก็ผ่านในจุดนั้นได้ง่ายพอมาถึงกีฬาแข่งที่เยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่ดูไบนะครับ
อืม อือฮึ
ผมได้เจ็บขาหนีบคือผมไปวิ่งสปรินต์แล้วทีนี้มันไม่ใช่ระยะของผมก็คือผมได้ไปพลาดเจ็บขาหนีบแล้วทีนี้มันก็รู้สึกเจ็บมากคือวิ่งไม่ได้เลยครับก็
อืม
รู้สึกท้อนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มากเท่ากับตอนที่เรากระตุกครับก็คือมันก็ท้อในระยะหนึ่งก็คือแต่ว่าก็ยังมีอาจารย์ที่คอยผลักดันส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจเลยผ่านจุดนั้นมาได้อีก
คือ อะครั้งแรกข้อเท้าครั้งที่2ขาหนีบและครั้งสุดท้ายนี่คือกระตุก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้3อันเนี่ยความแรงอะไรมากที่สุดอะกระตุกนี่เลยไหมหรือว่า
กระตุกเลยครับก็คือวิ่งไม่ได้อยู่2เดือน2เดือนเกือบ3เดือนครับ ตอนก่อนผมไปแข่งชิงแชมป์ครับประเทศไทยครับ
อือฮึ
ผมไม่ได้ซ้อมเลยครับคือื
อ ม
เจ็บจ็อกก็ไม่ได้
อืม
วิ่งก็ไม่ได้พอลงคอร์ตนิดนึงมันมีอาการแบบมันไฟช็อตตึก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 ตรงใต้ข้อพับครับ
อือฮึ
แล้วก็เลยแบบรู้สึกเสียใจร้องไห้ก็คิดว่าจะวิ่งไม่ได้แล้วเพราะมันเจ็บ2 เดือนมันเจ็บนานมากเลยครับ
อืม เออ
คือปกติทุกคน มันหายแล้วคือจ็อกก็จ็อกได้แล้วปกติครับแต่นี่แบบมันก็ยังมีอาการกระตุกกระตุกกระตุกทิ่มแทงอยู่ข้างในครับ
อือฮึ
มันก็เลยรู้สึกว่าจะวิ่งได้ไหมวะ ความฝันเราจะสำเร็จไหมคือคิดอยู่ตรงนั้นแหละก็รู้สึกท้อ
อืม
รู้สึกเครียดผมก็ทะเลาะกับอาจารย์ด้วยช่วงนั้นตอนนั้นผมดื้อครับคือติดแฟนอะไรครับ
อะฮะ อ๋อ
ก็คือแกว่าแล้วทีนี้ก็โกรธแกแล้วก็หนีกลับบ้านที่สุราษฎร์
อือฮึ <laughs>
แล้วทีนี้ก็ ทะเลาะกันอยู่แกอึดอัดเกินไป
อืม
แกแบบ ให้แบบระบบที่อึดอัดเกินเครียดมากเกินแกไม่ยอมเข้าใจตัวผมมากเลยแต่พอ
อืม เราวัยรุ่นอะเนาะ
ใช่ครับพอผ่านจุดนั้นมาได้ก็รู้สึกว่า คือต่อให้ผมเจ็บแค่ไหนเขาก็ไม่ทิ้งผมครับ
อืม
คือ ผมทะเลาะกับแกแค่ไหนเขาก็ไม่ทิ้งผมถึงผมอยู่ในจุดต่ำที่สุดเขาก็ไม่ทิ้งผมผมก็เลยรู้สึกว่า
อือฮึ
แล้วทำไมเราต้องทำแบบนั้นเราแบบกลับมาตั้งใจเพื่ออยากให้เขาเห็นอนาคตที่ดีของเราที่ไม่ดีกว่าเหรอ
อือฮึ
คือ เขาไม่ใช่พ่อของเราไม่ใช่แม่ของเราแต่เขาทำให้เราแบบ ถึงขนาดนี้ครับผมก็รู้สึกว่า
อืม
เราไม่สมควรที่จะดื้อกับเขาตั้งแต่แรกครับ
อะแล้วหลังจากที่ตอนนั้นเราเจ็บหนักๆปุ๊บแล้วเรากลับมาไปลงแข่ง เป็นรายการแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รายการแรกก็จะเป็น กีฬากองทัพไทยครับคือ ผมยังไม่มั่นใจนะ
อืม
ผมได้ฝึกซ้อมมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็ได้เป็นโควิด แล้วผมเป็นโควิดอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับแต่ว่าผมเป็นโควิดแต่ผมก็ลุกขึ้นมาซ้อม แล้วก็มี2วันที่ผมลุกขึ้นซ้อมไม่ไหวคือผมพักอยู่ที่บ้านเลยก็คือมันเพลียมากผ่านมาอีก
อืม
3-4 วันผมก็ได้ขึ้นมาแข่งกีฬากองทัพไทย คือตอนนั้น ผมรู้สึกว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าอะไรแบบคือ
เออคนเป็นโควิดจะรู้นะว่าปอดมันทำงานหนักไงแล้ววิ่งมันต้องใช้ปอดอะ
ใช่ครับคือ
ไหวไหม
ตอนนั้นผมก็คิดได้นะว่าแต่เราไม่หยุดซ้อมเลยนะครับคือแบบ
อืม
เรายังซ้อมอยู่อะเราก็ ลองดูว่าถ้าเราวิ่งแมตช์นี้ได้แมตช์อื่นเราก็คงวิ่งได้เพราะว่าจากการกระตุกนะครับผมก็เลยลองวิ่งอยู่ก็
อือฮึ
มีพี่ป๊อกจิรายุมีนารัมนะครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะ อือฮึ
ผมเจ็บเขาก็เป็นกำลังใจให้ก็คือเจ็บตอนนี้เขาบอกว่าเองวิ่งเต็มที่ยังไงเองก็วิ่งได้อยู่แล้ว
อืม
พี่เขาเชื่อใจในตัวผมครับแล้วทีนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมจะวิ่งได้แต่
อือฮึ
ลองวิ่งดูก็คืออยู่ๆมันก็วิ่งได้เพราะว่า จากกำลังใจที่ทุกคนให้มาครับก็เลยแบบมีแรงมีบันดาลใจที่อยากจะลุกขึ้นสู้ครับ
อา แล้วทุกวันนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็อาการผมเพิ่งหายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถือกับหายดีครับอยู่ในประมาณวิ่งได้ครับต้องดูแลรักษากันอีกเรื่อยๆครับเพราะว่า
แต่ยังไม่ได้เต็ม100%เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับประมาณตอนนี้ประมาณ 75% 80% ครับ
อืม ย้อนไปในซีเกมส์2023เป็นไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ครับกล้ามเนื้อยังอ่อนแออยู่ครับก็คือกระดูกยังไม่เท่ารุ่นพี่หลายๆคนก็คือเขาให้โอกาสผมได้วิ่งผมก็รู้สึกโอเคมากครับก็ตอนนั้นก็สู้อย่างเต็มที่แล้วก็ได้เหรียญเงินทั้ง2รายการก็ถือว่าเป็นเด็กที่
อือฮึ ค่ะ
วิ่งในการแข่งขันซีเกมแล้วได้เหรียญกลับมาในปีแรกผมก็รู้สึกว่าแค่นี้เราก็เก่งที่สุดแล้วครับ
อือฮึ และที่เราทำลายสถิติประเทศไทยก็คือในซีเกมนี้เลยไหมคะ
เป็นการแข่งนักเรียนโลกที่บาห์เรนครับคือผมไปวิ่ง 400 เมตรนะครับก็คือได้ไปลงแข่ง 400 เมตรเดียว ถึงสถิติมันไม่ได้รับรองครับก็คือผมยังไม่แน่ใจทีว่า 45 จริงหรือเปล่าแต่ผมอยากวิ่งให้ได้อีกครั้งเพื่อรับรองว่าเราวิ่งได้แน่
แต่ว่าช่วงนี้คือซีเกมก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เราก็ติดมีชื่อติดทีมชาติเรียบร้อย
ใช่ครับก็
ในชุดนี้
รู้สึกกดดันเป็นอย่างยิ่งครับ
อะไรที่ทำให้เรากลับมาสู้ต่อแบบว่าเพราะว่าการติดทีมชาติหรือจริงๆฮึดตั้งแต่ยังไม่ประกาศรายชื่อแล้ว
ผมมีอาจารย์เป็นไอดอลคนหนึ่งที่เขาชอบพูดให้กำลังใจนักกีฬา
ค่ะ
ผมเป็นเด็กหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสนั้นแล้วก็มีเด็กอีกหลายๆคนที่ได้รับโอกาสนั้นก็คือ รุ่นพี่ผมหลายๆคนเขาติดทีมชาติเพราะอาจารย์สยามนะครับ
อืม
ก็คือผมเห็นรุ่นพี่เป็นไอดอล
อือหือ
แล้วก็รุ่นพี่เขาเข้ามาสอนหลายๆคนครับก็เขาบอกว่าอย่าดื้อนะ เองดูพวกพี่ดิพวกพี่ติดทีมชาติได้เป็นข้าราชการได้แล้วทำไมเองจะทำไม่ได้
อื ม อ๋อ
แล้วอาจารย์ก็บอกผมอีกทีว่า มึงเจ็บแค่ไหนกูก็จะไม่ทิ้งมึงกูจะอยู่ข้างๆมึงเสมอกูเชื่อใจในตัวมึงมึงทำได้
อืม
กูรักมึงเหมือนลูก คนหนึ่งมึงดูดิเวลาอยู่บ้านกู
อืม
กูก็ต้องทำกับข้าวมึงกินเวลาเป็นไข้ใครคนหาดูแล ก็แกหมดอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาดิลุกขึ้นสู้สักครั้งเต็มที่เชื่อฟังแล้วเนี่ยซีเกมนี้ผมจะ
<laughs> เออ
ตั้งใจและมุ่งมั่นคือแบบจะทำให้ดีที่สุดในเท่าชีวิตที่ผมจะทำได้นะ
อือหือ
จากเบสตอนเบสไปแข่งกีฬาองค์กรปกครองท้องถิ่นครับตอนคัดภาคที่ชุมพรครับตอนนั้นไม่ได้เห็นอะไรครับรู้แค่ว่าเด็กคนนี้วิ่งวิ่งดีมีลักษณะเด่นก็คือสูงนะครับสูงแล้วก็เป็นนักวิ่ง200ครับสิ่งที่เบสมีในตัวของเบสก็คือเรื่องใจที่เป็นนักสู้ในการลงการแข่งขันนะครับเวลาฝึกซ้อมเวลาลงสู่สนามแล้วเบสจะไม่กลัวอะไรเลยนะครับสู้ทุกคนสู้ทุกอย่างแม้ทั้งเจ็บเขาก็ทำเต็มที่เรื่องของการแข่งขันครับเบสมีลักษณะเด่นที่เป็นนักวิ่ง400ไม่เหมือนคนอื่นก็คือเบสสามารถวิ่ง45ได้ และต่ำกว่า45กลางๆซะด้วยซ้ำไป 45.5 45.7 วิ่งได้แน่นอนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาว่าเขาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเพียงใดผมให้แนวคิดแนวทางการปฏิบัติของเขาตลอดเวลาว่าเบสสามารถทำได้เพราะลักษณะเด่นของเบสคือเบสเป็นนักสู้เหมือนที่ผมบอกก็คือลงสู่สนามแล้วเบสไม่เคยกลัวใครเบสเต็มที่ตลอดเวลาครับผมตอนที่เบสท้อนะครับตอนนั้นก็มรสุมหลายอย่างครับด้วยความเป็นวัยรุ่นด้วยอะไรด้วยแล้วก็ความตั้งใจของเราที่อยากให้มีอนาคตที่ดี อยากเป็นข้าราชการอยากเห็นติดเหรียญซีเกมเอเชียนเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการให้กำลังใจมองเห็นอนาคตที่ดีมองเห็นเรื่องการงานการเงินนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่ต้องในการดำรงชีวิตต่อไปครับการให้เขาได้คิดได้เห็นได้รู้ ว่าสิ่งต่อไปที่จะทำเราจะได้อะไรกลับคืนมาแล้วเราจะได้อะไรต่อไป ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปครับเรื่องที่ห่วงที่สุดก็คือเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับเรื่องสิ่งเร้าต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะความโด่งดังอะไรก็แต่ครับ คนเราครับอย่าลืมดินที่เคยเดินนะครับแล้วก็พยายามมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมให้มากที่สุดเพราะอย่าลืมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตในการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันสั้น นะครับเมื่อมีโอกาสก็ทำให้เต็มที่ครับ
และกำลังใจแบบว่าเต็มเปี่ยมกลับคืนมาแล้วและพอมารู้ว่าเราจะติดซีเกมกับเขาในปีนี้ด้วยแข่งที่ประเทศไทยบ้านเราด้วย รู้สึกเป็นยังไงคะ
ถามว่ากดดันไหมนะครับก็ กดดันมากผมสัญญาเขาว่าผมจะเอาเหรียญทองมาให้เขาให้ได้
อือหือ
คือปีที่แล้วผมได้แค่เหรียญเงินแต่ปีนี้ผมอยากสู้แต่เขาก็บอกผมว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
เราทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วก็โอเคแล้ว
อืม ใช่แค่นั้นอาจารย์ก็ภูมิใจแล้วล่ะ เป้าหมายต่อไป ใหญ่กว่าที่สุดของเบสเนี่ยจะเป็นอะไรคะ
ผมก็อยากจะพัฒนาขึ้น
อืม
ให้ผมได้ติดโอลิมปิกสักครั้งในชีวิต
เนอะ
ผมอยากเป็นคนไทยคนแรกที่วิ่ง 400 แล้วได้ไปโอลิมปิกสักครั้งในชีวิตเลย
ค่ะ มีสิทธิ์นะเนี่ยเพราะว่าเรายังเด็กอยู่นะเรายังมีโอกาสพัฒนาตัวเองไปอีกไกลเลยนะเรามาร่วมกันลุ้นนะคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีนักกีฬาทีมชาติไทยไปวิ่งที่โอลิมปิกให้ได้นะคะ
อะไรแบบนี้
ฝากอะไรให้กับแบบว่า FC หรือน้องๆทางบ้านหรือใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเบสในครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ผมอยากให้ทุกคน สู้ตั้งใจอดทน
อืม
ถึงจะไม่เก่งแต่ก็ตั้งใจสู้วันนี้เราอาจจะไม่สำเร็จแต่วันหน้าเราอาจจะสำเร็จในสักวันครับ
อืม นี่เพราะว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตการเรียนการทำงานทั้งหมดเลยนะคะมาจนถึงจุดนี้เนี่ยเบสอยากขอบคุณอะไรใครบ้าง
ใช่ครับ ผมอยากขอบคุณอาจารย์สยามนะครับที่คอยดูแลผมแล้วก็ปลุกปั้นปลุกฝังแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็ผมขอขอบคุณย่าขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่คอยให้กำลังใจขอบคุณทางบ้านที่คอยเชียร์คอยสนับสนุน
ค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนมหาวชิรวุฒิจังหวัดสงขลาที่ ได้คอยสนับสนุนผมคนนี้แล้วก็ได้สนับสนุนอาจารย์สยามสนับสนุนเด็กใหม่ๆที่ขึ้นมาใหม่ด้วยขอบคุณกองทุนกีฬาครับที่ ให้ทุนมาได้เรียนแล้วก็เป็นการศึกษาในการเรียนก็ค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ชุดนักเรียนแล้วก็ เป็นค่าเทอมของโรงเรียน
อือหือ
แล้วก็ช่วยผมได้เยอะแล้วก็ ดีใจมากๆถ้าได้กองทุนกีฬานี้มาสนับสนุนเยอะครับก็รู้สึกว่าจะได้เอามาสนับสนุนต่อในการเรียนคือต่อมหาลัยแล้วก็
อืม
ต่อยอด ไปเรื่อยๆครับ
ถ้าพูดถึงกองทุนนะคะ จริงๆแล้วกองทุนก็มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณนะคะ ตามที่ทุกคนรู้จักเราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมกีฬานะคะ ส่งเสริมสนับสนุนนักกีฬา สมาคมกีฬาบุคลากรกีฬา นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเตรียมนักกีฬาไปแข่งขันระดับชาติ นานาชาตินะคะ มีทั้งเรื่องเงินรางวัลที่เราจะต้องสนับสนุน มีทั้งเรื่องสวัสดิการนะคะ มีทั้งเรื่องทุนการศึกษาที่เราจะต้องสนับสนุนนักกีฬาให้ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นตัวนักกีฬาของระดับจังหวัดเองที่เราส่งเสริมสนับสนุนผ่านสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด นักกีฬาของจังหวัดนะคะ เราจะมีเรื่องของการเตรียมนักกีฬาในตั้งแต่รอบคัดเลือกเลย รอบคัดเลือกกีฬาแห่งชาตินะคะ ระดับภาคนะคะ ไปจนถึงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ นอกเหนือจากการส่งเสริมสนับสนุนในระดับจังหวัดแล้วเนี่ย จะเห็นว่ากองทุนจะมีงานประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการมอบอุปกรณ์นะคะ มีทำ CSR การทำ CSR ของกองทุนจะกระตุ้นให้กับกลุ่มเยาวชนที่เข้าไม่ถึงตัวการเป็นนักกีฬาของจังหวัดได้มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความต้องการที่จะเล่นกีฬา
และนี่ก็คือนักวิ่ง 400 เมตรทีมชาติไทยนะคะ น้องเบสศราวุฒินวลศรีนะคะ เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับน้องเบสกันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเอาเป้าแรกเหรียญทองซีเกมปีนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
สำหรับตอนหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานของเราใครจะมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หญิงและเบสลาไปก่อนนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ